สวัสดีครับ ผมนายตะวันฉายเขียวนุ่มครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุภวิทย์ คณวงศ์
วันนี้จะมาออกแบบวงจรกลับทางหมุนมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับ3เฟสแบบหลังจากหยุดครับ คือกำหนด Input S1 คือ x1 ครับ S2 คือ x2 S3 คือ x3 และ F3 คือ x4 ครับ ส่วน Output กำหนดไว้ว่า K1 คือ Y1 K2 คือ Y2 H1 คือ Y3 H2 คือ Y4 ครับ โดยกด X3 Output Y1 จะทำงานครับ และ Y3 จะติดไฟสัญญาณ แล้วกด X1 จะหยุดทำงานครับ ส่วนกด X2 จะทำให้ Output Y2 และ Y4 ทำงานครับ ไฟสัญญาณ Y4 ติด แล้วกด X1 หยุดทำงาน ทั้งหมดก็มีเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ